<coughs> สวัสดีครับ ทำไมคนสมัยนี้ถึงไม่อยากมีลูกถูกไหม ก็เราลองนึกเนี่ยตอนเนี้ยเฮียใกล้เลข 4นะถูกปะ ถ้าเฮียย้อนไปประมาณ15ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งเรียนจบใหม่ๆสมัยนั้นเนี่ยเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยยังไม่เหมือนสมัยนี้ นะครับ เรื่องระบบอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้คนซะส่วนใหญ่ในการคีย์ข้อมูลในการ หาข้อมูลในการ pivot table ทาง Excel อะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องใช้คน เพื่อ ทำเป็น Database ให้กับบริษัท พูดง่ายๆว่าพอเนี่ย15ปีโหเฮียก้าวมาถึงตอนเนี้ย ก่อนที่เฮียเกิดอ่ะเฮียเกิดนู่นนะยุค90ถูกปะ เฮียมาจบช่วงประมาณสักปี52 52 51 52ในช่วง ตั้งแต่เฮียเกิดปีนู้นอ่ะ252กว่าๆเนี่ย มันก็ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยถูกปะ พอเฮียแก่ไม่ใช่เรียนจบปุ๊บเนี่ยมันมีอินเทอร์เน็ตแล้วคนมันก็เริ่มตกงานแล้วส่วนใหญ่ก็ตกงานเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะคนยุคนู้นน่ะที่เฮีย กว่าจะเรียนจบมาได้เนี่ยมันก็ใช้เวลาเนาะ คนมันก็ตกงานไปเรื่อยแล้วคิดดูว่าถ้าคุณมีลูกณตอนนี้ แล้วลูกเนี่ยคุณกว่าจะเรียนจบอีก23ปีข้างหน้าณพ.ศ.เนี้ยนะครับ2568 2568นะครับไปอีกสักขอแค่20ปีแล้วกันหลักสูตรอาจจะสั้นลงเรื่อยๆแล้วไปปี78ไม่คิดเหรอว่าไอ้ AI ที่มึงเห็นเนี่ย ไอ้หุ่นยนต์ที่มึงเห็นเนี่ย แม่งจะทำได้ 90% ของ ที่มนุษย์ไม่ต้องทำอะไรเลยอะมนุษย์ก็แค่นั่งคีย์ข้อมูล ยัด database เข้าไปเช่นสมมติว่าเอาลองฟังดีๆนะ ทำไมถึงไม่อยากมีลูกแล้วมีไปเพื่ออะไรอะมีเพื่อ20ปีข้างหน้าให้ลูกกูตกงานให้ลูกกูหางานทำไม่ได้ ให้ลูกไปสู้กับหุ่นยนต์กับ AI มันสู้ไม่ได้ถูกป่ะ สิ่งที่จะทำได้ก็คือถ้ามันมีแล้วอ่ะ ก็ต้องมองว่าให้ลูกคุณอ่ะเรียนอะไร ถูกป่ะคุณจะไปแข่งกับ AI เมืองนอกก็คงเป็นไปไม่ได้ แน่นอน AI แม่งต้องพังหุ่นยนต์แม่งต้องพังเรียนแม่งซ่อมมันอ่ะยังไงเราต้องซ่อมมันถูกป่ะ คิดดูว่าอีก20ปีข้างหน้าณวันเนี้ยคนมันตกงานขนาดนี้แล้วล่าสุด Panasonic ปลดคนไปอีก10,000แล้ว 2-3 ปีที่แล้วก็เพิ่งปลด ปีเนี้ย หลายๆธนาคารเนี่ยหรือหลายๆภาคส่วนของไม่ต้องนับภาครัฐนะภาครัฐไม่มีการไล่คนออกอยู่แล้ว นะครับภาคเอกชนทั้งหมดเนี่ยมีการเอา generative AI เอาหุ่นยนต์นะ ล่าสุดเนี่ยคุณลองโทรเฮียล่าสุดเฮียโทรไปบัตรเครดิตเจ้าหนึ่ง First Choice แล้วกัน แม่งไม่ต้องใช้คนรับสายเลยอะแม่งคัดกรองด้วยการใช้ AI ตอบโต้เรา คัดกรองว่าเราจะทำอะไร แล้วมันเนี่ยต้องโอนสายไปให้ใคร ไอ้ส่วนเนี้ยก็หายไปแล้วถูกปะคือถ้าเป็นสมัยก่อนในก่อนหน้านี้ก็คือ เราพยายามที่กดเข้าไปในกดศูนย์เพื่อติดต่อโอเปอเรเตอร์ติดต่อคนให้ได้อะคนก็จะกรองว่าไอเนี่ยมันต้องการอะไรแล้วก็ส่งต่อไปให้กับแผนกอันนี้ไม่ไอคนนั้นหายไปแล้ว อันล่าสุดเมื่อกันไปห้างอ่ะห้างใหญ่ๆห้างแบบ ระดับพรีเมียมเท่าไหร่เนี่ย ป้อมยามไม่มีคนแล้วนะจ๊ะกดเอาบัตรมา ขับไปขาออกไปสแกน สแกนเสร็จจ่ายเงินให้เรียบร้อย ถูกไหมมันก็เผื่อเวลาไว้จะออกกี่โมง ก็จ่ายเงินให้แล้วจบไปแล้วอ้าวแล้วถามว่ากูจะมีลูกไปเพื่ออะไรอ่ะ ถูกปะมีกูก็ต้องห่วงว่าลูกกูจะมีงานทำหรือเปล่าถูกไหมลองคิดดีๆนะเราสร้างคนสร้างเด็กคนหนึ่งมาเพื่ออะไรมาเพื่อสู้กับหุ่นยนต์กับ AI ที่พวกมึงอ่ะสร้างแล้วมาแข่งกับกูแล้วกูจะสร้างไปเพื่ออะไรอ่ะ กูก็อยู่ของกูแบบนี้แหละ นะแล้วก็ให้มันจบไปให้รุ่นกูเนี่ยแหละจบไปไม่กูจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วกูจะกลับมาทำไมอ่ะกลับมาพวกมึงก็ สร้างหุ่นยนต์มาเพื่อแข่งกับพวกกูสร้างมาทำเหี้ยอะไร หรือว่า รถยนต์สมัยนี้สร้างทีใช้อะไรใช้หุ่นยนต์ทั้งนั้น 90% ล่าสุดมีโรงงานหนึ่งใช้โดรนในการ เก็บข้อมูลรอบๆโรงงานทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยโดรนจะถูกบินขึ้นมาแล้วก็วิ่งเป็นวงกลมเก็บ เหมือนเก็บวิดีโอทั้งหมดอ่ะ เป็นแบบ360องศาในโรงงาน แต่ก่อนต้องเป็นคนเดินตรวจถูกปะล่าสุดเป็นโดรน แล้วคุณถามว่าใครที่จะมีงานทำคนขับโดรนกับคนซ่อมโดรน <laughs> กับคนผลิตโดรนถูกปะมันก็มีอยู่แค่นี้ ถูกไหม ตอนนี้แหละสุดท้ายแล้วลองคิดกันดีๆนะครับ มันสุดท้ายแล้วอ่ะเราสร้างมนุษย์ขึ้นมาหนึ่งคนน่ะเพื่ออะไรครับเพื่อมาฟาดฟันกันเองเพื่อมาแข่งกันเอง ต้องทำไปเพื่ออะไรวะโอเคนะครับแค่นี้แหละ